มาเราไล่สามคลาสเลยนะเอาคลาส acting ก่อนดีกว่านะ แน็กกี้ จากภาพของแน็กกี้เนี่ย แน็กกี้เป็นคนที่ที่จริงๆเนี่ยพัฒนาง่ายมากนะรู้ว่า เธอเป็นคนที่ตั้งใจมากลึกๆเนี่ยมันมัน contrast กันมากคำว่า contrast หมายถึงมันตรงกันข้ามมากจากบุคลิกภาพจากหน้าตา จาก character นะเขารู้มันรู้จักเธอมาเนี่ยตั้งแต่ อยู่ในบ้านเห็นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากว่าว่าว่าข้างในข้างนอกมันคนละภาพกันมันคนละส่วนกัน นะ นี่เป็นสิ่งดีนะ นี่เป็นสิ่งดี ที่เธอเป็นคนข้างในเธอเป็นคน เนื้อใจเธอเป็นคนดี นะ เธออาจจะเป็นคนที่โผงผางสนุกสนานแบบ จิโกอะไรต่างๆนานาแต่ข้างในเธอไม่ใช่ ที่เห็นเห็นมานะที่เห็นมาที่ครูได้เห็นได้ผ่านมาพยายามมองมองเธอวันแรกครูมองยังมองผิดเลย ไอเด็กคนนี้เจอกับฉันละ มันต้องเจอกับครูเป็ดแน่ๆเด็กคนนี้นะคิดตั้งแต่ต้นนะพอได้ดูนิสัยพอได้เริ่มเริ่มศึกษาเอ้ย ไม่ใช่ไปข้างในมันดีไว้เวลามันคุยผ่านตรงนั้นเอ้ยได้เห็นตัวตนมันจริงๆว่าเอ้ย มันไม่ใช่เป็นเด็กเกเรนี่หว่า แต่ภาพมันเหมือนเด็กเกเร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เด็กเกเรใช่ไหมก็ได้เห็นภาพต่างๆตรงนี้ขึ้นมามันก็เป็นส่วนดีที่ที่ได้เห็นขึ้นมาลึกๆในหนึ่งเดือนนะนี่การประเมินผลที่ออกมาเนี่ยเนี่ย เอ่อเรื่องคลาส acting ก่อน แน็กกี้ให้ความใส่ใจความร่วมมือตรงต่อเวลาแปด ขยันซ้อมทำการบ้านเจ็ด พัฒนาการ เจ็ดจุดห้า ดีกว่าคราวที่แล้ว นะ มี Comment ว่าดูมีความกังวล อยากให้มีความคงที่ไม่วูบวาบ นะ คือแสดงว่าถ้าตั้งใจลงไปอีกหน่อยนึงก็ได้หมดอะ ทุกอย่างยังคิดว่าทำไม่ได้มั้ง มันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าในสมองมันเป็นตัวแปรตัวเนี้ย ถูกไหมแน็กกี้ต้องละลายพฤติกรรมตรงนี้ทิ้งไป นะเฮ้ยไม่ได้ได้ไงวะ เล่นลิเกกูยังเล่นได้เลย ลำยังลำได้เลย ถูกไหม อย่างเราทำไมต้องมานั่งยังยังทำได้ทุกอย่างอ่ะ วัฒนธรรมไทยเราทำได้หมดคนอื่นยังทำไม่ได้ใช่ไหมในด้าน acting เราต้องทำให้ได้เหมือนกัน อย่าคิดว่ากังวลอย่าคิดไปเลยพัฒนาการก็ไปหาขยันเยอะซ้อมเยอะตั้งใจเยอะขยันเยอะซ้อมเยอะสองเดือนเวลาสองเดือนเอง เป้าหมายมีอยู่แล้ว ถูกไหม มีอยู่แล้วเป้าหมายเธอต้องต้องมีเธอเป็นคนมีของอยู่แล้วมีสมบัติอยู่แล้วได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว ศิลปะวัฒนธรรมไทยเธอได้หมดทุกอย่าง นะ อย่างเมื่อวานทำไมต้องวางเป็นตัวเธอตรงนั้นนะ ใช่ไหม เพราะมั่นใจว่าเธอได้ไงหนึ่งบุคลิกภาพเป็นคนทะเลน นะถึงเวลาปั๊บเออเฮ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเอาละสนุกแน่ตัวนี้ต้องมางั้นเราต้องเรารู้อยู่แล้วว่า character ของของแน็กกี้เป็นคนยังไงแต่เหลือเพียงอย่างเหมือนกับเคนไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองลองละลายความเชื่อมั่นออกไปซะ ลองดูสิว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม ตัดความกังวลว่าต้องทำได้วะต้องได้วะ เต้นต้องได้วะร้องต้องได้วะทุกอย่างต้องได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ จะบอกว่าต้องไม่ได้ พอตัวต้องไม่ได้เพราะมันมันมันทำให้กังวลมันทำให้ความเชื่อมั่นหายไปแล้ว มันบั่นทอนความเชื่อมั่นไปแล้ว นะนี่ในคลาสของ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  acting ในคลาสของ dance เอ่อ ความใส่ใจร่วมมือตรงต่อเวลาแปด ขยันซ้อมทำงานบ้านแปด พัฒนาการแปด ใฝ่รู้ตั้งใจมากขึ้น เนี่ยครูอยากเห็นมากกว่านี้ นี่นี่แสดงว่านี่คุณไม่กังวล จริงๆคลาสเนี่ยคุณน่าจะกังวลด้วยซ้ำไปคุณคุณจะทำไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำไปในคลาสเนี่ยแต่คุณกลับทำได้ดีเพราะคุณคลายมันออกไหม พอคลายมันออกมาเดินไปแค่เนี่ย คราวหน้าต้องขอให้มากกว่านี้นะ ขอให้ไปเก้าไปสิบให้ได้นะ เพราะฉันต้องใช้งานเธอ ในสองเดือนนี้ ต้องไปให้ได้เด็กทุกคนต้องใช้งานอยู่ที่ position ไหน เธอมีส่วนอยู่ใน position พวกนี้เธอต้องต้องต้องทำการบ้านหนักกว่านี้ นะ นะมั่นใจว่าทำได้ไหมมั่นใจคิดว่านะ
ไม่ใช่
นะเนี่ยเพราะเพราะตรงนี้เนี่ยมันมันมันมามันทำให้เห็นแล้วเนี่ยดัชนีมันทำให้เห็นแล้วเนี่ยว่ามันพัฒนาจากจากคราวที่แล้วมากคราวที่แล้วต่ำมากเลยพวกนี้เนี่ยเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนี่คือปรากฏการณ์ใหม่นะเนี่ยเนี่ยนะ นะในส่วนของ อ่า voice การใส่ใจร่วมมือตรงต่อเวลาเจ็ด ขยันซ้อมทำการบ้าน เจ็ดจุดห้า พัฒนาการ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบสอง ไม่ค่อยให้ความร่วมมือติดเล่น ตรงเนี้ยนะต้อง แน็กกี้เล่นกีตาร์ได้เลย
เล่นเล่นได้เป็นเพลงครับไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นวง
อ๋อไม่ได้เล่นทั้งหมดเลยใช่ไหมอ่า
ไม่ได้ เล่นธรรมดา
แล้ว ต้องต้องเลยไว้ต้อง ขอบอกว่า ต้องไว้ไว้ให้หน่อย
ครับ
ต้องตั้งใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ระยะเวลาสองเดือน
ครับ
ทำให้ได้ มีฝันมาแล้วไม่ใช่เหรอ จะไปหามันให้ถึงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ฉะนั้นไอ้ part วิชาเนี่ยถ้าสร้างตรงนี้ได้เนี่ยไอ้ส่วนนู้นมันมีอยู่แล้วมีครูนุ้ยครูทุกคนล้อมล้อมอยู่หมดแล้ว ใช่ไหม วันนี้เด็กเราทุกคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับในการ เรียนในด้านของคลาสแต่ละคลาส ครูค่อนข้างจะท้อแท้เหนื่อยใจพอสมควร แล้วก็ตรงนี้มันมีผล ต่อคนดูที่จะเขาดูเขาไม่ใช่ไม่ดูนะเขาตามดูกันทุกคนนะเขาตามดูกันหมดได้นี่ก็ใส่ใจไม่ใส่ใจขยันไม่ขยันเนี่ยนะ ดีไม่ดีอะไรทั้งหมดเลยนะ รีบเติมตรงนี้นะ เติมให้ครูตรงนี้เยอะๆช่วยเติมกันเยอะๆนะบุคลิกภาพในกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยมองว่า เห็น position ไปแล้วจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะ ครูต้องการได้ the comedian ที่ดีนัก entertainer ที่ดีมีบุคลิกภาพที่ดี ใช่ไหม มันจะได้เลิกไปบ้าเกาหลีกันสักทีไง นะ มันจะได้กลับมาหาเอ้ย the comedian ไทยก็ดูดีนี่หว่าเฮ้ยมันก็สนุกนี่หว่าแต่ถ้าพวกเธอเล่ากันแบบนี้อยู่ทุกวันเนี่ยแบบเนี้ย จนครูก็ comment มาท้อแท้แบบเนี้ยมันก็จะจะจะแย่ลงนะฉะนั้นตรงเนี้ยครูเชื่อว่าแน็กกี้ ทำได้สบายๆ เหลือเพียงอย่างเดียวคือการเล่นบางช่วง บางเวลาเท่านั้นเอง ความสำคัญในคลาส acting ต้องต้องต้องเชื่อกับมันต้อง inner กับมันจะเยอะเชื่อ improvise มันออกมาถ้าคุณมีความเชื่อตรงนี้คุณสามารถจะ improvise อะไรออกมาได้หมดเลยในการนำเสนอเล่าแบบไหนก็ได้ นะในด้านการเต้นการ acting การ ร้องเสียงเนี่ยเพราะผมต้องใช้สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผมจะต้องใช้เกิดจากทฤษฎีของความจริงทั้งหมดที่ใช้จากพวกเธอเป็นตัวเล่าแทน วันนี้ไม่อยากให้แน็กกี้เล่าด้านเดียวเล่าด้านลิเกด้านเดียวไม่เอา เพราะผมไม่เอาใครก็ได้เยอะแยะเลยถูกไหมผมต้องการให้เธอเล่าหลายๆด้าน เล่าได้หลายๆมุม แน็กกี้ต้องเล่าในด้านของเพลงก็ต้องสร้างความเชื่อให้คนก็เชื่อ เต้นก็สร้างความเชื่อให้คนก็เชื่อ ถูกไหม วันนี้เราสร้างความเชื่อเหมือนกันสมมติว่าลูกหมูนี่เราเชื่อเขาเต้นเก่งนะเราเชื่อเขาแล้วไงเพราะเขาซ้อมหนักอะเขาเลยทำให้เราเห็นว่าเขาสามารถทำได้เหมือนกันเราก็เหมือนกันวันนี้เหลือจุดเนี้ยเพราะว่า ฉันต้องการ voice จากเธอมา เธอต้องไปเติมตรงนี้ให้ฉันเยอะๆในสองเดือนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ต้องเปลี่ยนให้ได้นะแน็กกี้นี่นี่คือคำสั่งนะนี่คือคำสั่งนะ voice ต้องการครูต้องการ voice จากเธอมาก นะ นะโอเคแล้วไม่มีอะไรไหม
ก็ของน้องก็มุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับผมขอเตือนเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันไอ้ความมั่นใจในตัวเองบางทีด้วยความเป็นตัวของตัวเองที่เคยเป็นอย่างนี้มานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างแน็กกี้เนี่ยชอบศิลปะวัฒนธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่ามันต้องงามทั้งข้างในแล้วก็สื่อออกมาให้มันงามตรงข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นบางทีความรุนแรงบางครั้งไม่ว่าจะในบ้านหรือตรงไหน ในโรงเรียนหรือตรงไหนน้องต้องซอฟต์ลงมาสักนิดหนึ่งแล้วมันจะดูน่ารัก คือคนเรามันเปลี่ยนตัวตนของเราไม่ได้หรอกแต่มันฝึกได้ ฝึกให้มันเบาลงมาได้ แล้วน้องจะเป็นคนน่ารักอีกเยอะมากนะครับ ตรงนั้นแค่นั้นเองครับ เพราะทุกอย่างที่ผอพูดไปก็ได้รับทราบไปแล้ว พี่ขอปรับน้องตรงนั้นนิดเดียวเองแค่นั้นเอง
นะ ต้องทำให้ได้ในสองเดือนเพราะเราต้องสร้างเราต้องการภาพลักษณ์ที่เห็นว่าคุณจะรู้วันสุดวันสุดท้ายที่ The Comedian ออกโชว์ตัวสู่ Public ทั้งหมดเนี่ย ตำแหน่งที่ผมวางไว้คิดว่าผมคุณจะบอกว่าอ๋อวางไม่ผิด ขอบคุณครูมากขอบคุณครูทุกคน แน็กกี้จะเห็นตรงจุดนั้นขึ้นมานะเหมือนกับครูนุ้ยบอกใช่ตะกี้ก็ก็ก็เห็นด้วยครูนุ้ยเลยเอาความรุนแรงให้ soft ลงมานิดหนึ่ง นะให้เบาลงมานิดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาในเรื่องอื่นขึ้นมาเพราะข้างในเธอมันไม่ใช่ไม่ใช่รุนแรงของข้างในเธอเป็นคนอ่อนโยนนะข้างในเธอเป็นคนทุกอย่างเลยนะ soft หมดเลยนะแต่ข้างนอกเท่านั้นที่มันสนุกสนานมันมันอาจจะเกิดจากเราเคยชินเราสนุกสนานอยู่ในวงเพื่อนเราสมัยก่อนนะถูกไหมเราเคยเป็นเด็กเกเรเหมือนผมสมัยก่อนผมก็เกเรผมมาเจอหมดทุกทุกประเภทผมว่าเจอหนักกว่าคุณอีกสมัยก่อนนะผมทำทุกอย่างสมัยก่อนนะผมเจอผม ทุกชนิดนะสมัยผมหนุ่มๆอ่ะ งั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้มันปรับปรับตัวเองได้เหมือนกันนะอยากให้แน็กกี้ปรับแล้วก็อย่างที่บอกตะกี้ไปเติมส่วนที่ขาดของผมซะ สองส่วนก็คือใน acting กับ voice dance โอเคคุณดีแล้วคุณพัฒนาต่อไปแต่ acting อีกส่วนหนึ่งกับ voice voice เนี่ยหนักหนักกว่า acting เติมให้ผมเยอะๆหน่อย นะโอเคแน็กกี้ไป
เราต้องเริ่มโตไปพร้อมกับความสามารถของเรา
นะไปโอเคไป
นะโอเคครับ ใครต่อ